สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาร้องเพลงกระต่ายหมายจันทร์นะคะ แล้วก็ทำท่าทางประกอบด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องหัดร้องเพลงก่อนนะคะลูกนะคะเราร้องไปพร้อมๆกันนะคะลูก ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกบนนั้นว่ามีกระต่ายหลายตัว ตาบอกบนนั้นว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอเอาไว้ในครัว ฉันอยากจะขอ ขอเอาไว้ในครัว จงอย่ามองมัวเลยนะกระต่ายไม้จันทร์ จงอย่ามองมัวเลยนะกระต่ายไม้จันทร์คราวนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำท่าทางแล้วนะคะลูกนะคะทำท่าเลยค่ะ ฉันอยากจะบิน ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกบนนั้นว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอเอาไว้ในครัว จงอย่ามองมัวเลยนะกระต่ายไม้จันทร์ อีกรอบนึงนะคะทำไปพร้อมๆคุณครูนะคะลูก แล้วคุณครูจะพาเด็กร้องเพลงแล้วทำไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ ท่านี้นะคะลูก ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกบนนั้นว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอไว้ในครัว จงอย่ามองมัวเลยนะ กระต่ายไม้จันทร์ อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ลองไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกบนนั้นว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอเอาไว้ในครัว จงอย่ามองมัวเลยนะ กระต่ายไม้จันทร์ พร้อมกันนะคะลูกร้องเป็นร้องเพลงเลยนะคะ ฉันอยากจะบิน บินไปถึงดวงจันทร์ ตาบอกบนนั้นว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอไว้ในครัว จงอย่ามองมัวเลยนะ กระต่ายไม้จันทร์ เห็นไหมคะถูกไหมคะ แล้วคุณครูฝากเด็กๆ หัดร้องและหัดทำท่าทางประกอบเพลงกระต่ายไม้จันทร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กหนึ่งเพลงเท่านั้นนะคะลูก คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ